สวัสดีจ้าพี่น้องพามาเที่ยว ป่าองุ่น <laughs> นี่ เมืองแถวนี่มันอยู่ริมแม่น้ำ โมเซลจ้ะ บ้านคนก็จะอยู่ในเขาริมแม่น้ำเนาะ มันยังไม่ถึงเวลาเขาเก็บจ้ะ เดี๋ยวเขาก็เก็บไปทำ ไวน์จ้ะแถบนี้เขาจะปลูกองุ่นทำไวน์กันจ้ะ มาหลายรอบเลยแต่ว่าก็ชอบเนาะ ชอบแบบว่า มาเที่ยวแบบ ธรรมชาตินะแต่ฉันเป็นภูมิแพ้เพราะว่าอาจจะแพ้แบบว่า ลืมเอายามาทั้งยาทาทั้งยากินจ้ะมันจะเป็นแบบว่า อาจจะแพ้สารเคมีนี่พอเข้ามาได้กลิ่นเลยนะแสดงว่ารถเขากำลังฉีดยาอยู่นั่นน่ะ เนาะ เขาไล่นกด้วย ตอนนั้นมาค่ะเอาไอ้ฮอหนุนมาโรยไอ้เคมีเนาะ โอ้ยดูอะ ไอ้ยางดก ปะ ลุงกันเมื่อยแล้วขึ้นเขา จะพาขึ้นไปบนเขาหนุนไปดูวิว เขามาฉีดยาแน่เลยเพิ่นได้กลิ่นยาเนาะ โอ้เขากั้นไว้นี่ เขาไม่ให้คนขึ้นนี่ไม่ให้คนเข้าไปข้างในนกก็เริ่มมากินของเขาแล้วนะ <laughs> ไปดูเขาเขาทำอะไร ดูเขา พาไปดูเขา นู่นบ้านหมู่บ้านอยู่ข้างล่าง แทบนี่ลูกไอ้นั่นหลายนะพี่น้องลูกไอ้ ถั่ววอลนัทหลายหลาย ดกทุกต้นทุกปีฉันจะมาช่วงที่ว่ามันแห้งแล้วเนาะที่เขาวางขายหน้าบ้านราคาถูกๆอ่ะฉันจะซื้อไปทีหลายๆแต่ว่ามาครั้งนี้ไอ้ มันยังไม่ร่วงมันยังไม่แห้งเลยอ๋อเขาไถหญ้า นู่นเขาตัดหญ้า ตัดหญ้า ถ้าเห็นอะไรสวยๆก็จะ ถ่ายลงให้ดูจักหน่อยจ้ะเนาะพอมีอะไรลงไว้ในช่องจ้ะ เนาะ ช่องไม่ค่อยได้ลงคลิปนี่โบสถ์น้อยจ้ะ อุ้ยต้นพับต้นนี้ใหญ่ๆนี่ ไม่ใช่ต้นนี้ต้นไอ้นั่น ต้น มันเดิน อะไรนะ มันเดิน มันเดิน ภาษาไทยอะไรฮะ <laughs> มันเดิน อันมอนต้นอันมอนโอ้ต้นเก่าแก่มากเลยเนาะ ดู นี่โบสถ์หน่อย <sighs> โบสถ์หน่อย โอ้ยดู โบสถ์หน่อยโบสถ์หน่อยถ่ายรูปหน่อย ก็ตัดหญ้าเอ๊ะ สงสัยไม่ลงมาข้างล่างดอกตัดแปลงบนนั่นเนาะ ไป่ะพี่น้อง จบคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวจะพามา ดูอีกเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหลายๆที่เนาะจ้ะเนาะ ดูว่าองุ่นเขาโอ้โห ใกล้ได้เก็บแล้วเนาะเขาจะเก็บช่วงนี้แหละใบไม้ฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละเนาะใกล้แล้วเนาะ ไป บ๊ายบายจ้ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า